สวัสดีครับ ท่านผู้มีพระคุณต่อทีมสี่สีที่เคารพ การแสดงต่อไปนี้เป็นการแสดงของทีมสี่สีในอดีต ซึ่งผมจะให้ท่านได้ฟังการแสดงของสีเผือกและเทพเทียนชัย ครั้งไปกล่อมขวัญทหารไทยในสมรภูมิเวียดนาม เมื่อปีพุทธศักราช 2515 ขอเชิญท่านรับฟัง การแสดงในโอกาสต่อไปนี้ ขอเชิญครับผม
สวัสดีครับ
ผมก็มีโอกาสมากล่อมฝัน
ครับพบกันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็คุณก็มากล่อมเหมือนกันเหรอ
ครับมา บำรุงขวัญ
อย่างคุณน่าจะมาขู่ขวัญมากกว่า
ก็มา ก็ปากอย่างนี้เลยคนเรามาลูกกระทำนามกระทำครับใครจะเลือกให้เกิดรอแบบผลได้
ครับ
เมื่อกี้เดินเข้ามาทหารยังทักผิดกันเลย
ทักว่าไง
เอ๊ะหน่วยบำรุงขวัญนี่เขานำสมบัติมาด้วยหรือไงนะ เห็นผมเป็นสมบัตินะ
โอ้โหอย่างคุณเหรอสมบัติ
ใช่ฮะไม่ใช่ว่าทักเป็นดาราหนังแล้วผมดีใจนะ
ทำไมฮะ
ผมไปปฏิเสธบอกจ่าผมไม่ใช่สมบัติแล้วครับผมเทพเทียนชัยมาครับนี่วงตีทหารเรือ
ทำไมฮะ
นายเชื่อไหม
ครับ
จะตีกันตายนะ
ทำไมฮะ
แกบอกอย่าเลยคุณสมบัติถ้าคุณจะไปเรียกไปถอดฟันไหมฉันก็จำคุณได้แน่ๆคุณเล่นหนังหลายเรื่องเหลือเกิน
ผมแหมฟันคุณนะไม่มีเลยจะเป็นสมบัติแต่ยังไง
ป่ามันหักในหน้าที่
โอ้ฟันนี่
แม่บอกว่าพ่อแม่เกิดมาบอกว่าชาตินี้ไอ้เทพเอ้ย เกิดมาชาตินี้ต้องสู้คน
อ๋อ
นี่เป็นมติของคนไทย
อ๋อแล้วคุณมานี่ก็มีต่อสู้หลุดในหน้าที่ฮะ
ไม่ใช่ละครับ
ฮะ
เมื่อเช้านี้ไปนู่นน่ะ
ไปไหนอะ
นายเห็นไหม
อะไร
หมาฝรั่งตัวเห่าแล้ว
ทำไม
จะเข้ามากัดผมอ่ะ
แล้วทำไมฮะ
ผมก็กัดก่อนเลย ได้ผลฟันหลุดเลย ฮะ
เอาแล้วพูดถึงศิลปะในเมืองไทยนี่ก็เรียกว่าศิลปินกำลังเต็มตลาดศิลปะของชาตินับวันจะหมดไป
แต่ ใช่แล้วครับ
ศิลปินต้องเป็นศิลปะแม้แต่กองขยะมองให้ดีก็มีศิลป์
น่าจะเป็นยาขอบ
ยาขอบ
แต่นี่น้องยาขอบคือยาตั้ง พูดได้คล้องจองดีมาก
มือนี่เป็นบ่อกเกิดศิลปะในทุกชาติ
อย่างกรมศิลปากรมีอะไรบ้างครับ
จีนไทยแขกฝรั่งไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อย่างกรมศิลปากรก็ลำแม่บท
ครับมีอะไร
เทพนมปฐมพรหมสีหน้าสอดสร้อยมาลาเฉิดฉินกวางเดินดงหงบินกินนลินเรียบถ้ำอำไพ
มีเทพนมปฐมบมสีหน้าสอดสร้อยมาลาเฉิดฉิงกวางเดินดงหงบินจินเรียกถ้ำอำไพ
ครับ
นี่เป็นศิลปะจากกรมศิลปากรศิลปะอื่น ไม่มีไมโครโฟนแสดงไม่ได้แต่ศิลปะของคนไทยไม่มีไมโครโฟนแสดงได้ไหม
ครับก็ยังต้องมีคนพาก
อ๋อแต่แบบโขนใช่ไหม
ใช้โขนใส่หน้าแล้วก็พากไม่ได้
อ๋อ
ใช้มือฮะ
อย่างตัวเรา
ตัวเรา
จะรีบไป
รีบไป
รีบมา
รีบมา
มาตรงนี้มายืนที่นี่
ที่นี่
อย่าเข้ามานะ
อย่าเข้ามานะ
เดี๋ยวเราจะฆ่า
เดี๋ยวเราจะฆ่า
นั่นแน่ท่านนี้อยู่ไกลๆเห็นเลยว่าอย่างนี้เรียกว่าฆ่า
ครับ
ถ้านายอย่าไปคว่ำ
ทำไมฮะ
ถ้าคว่ำอย่างนี้เราเรียกถอน นะ
ใช่เนี่ยครับ
มันศิลปะนี่มันจะผิดกันไปหน่อยนึง
ครับ
คุณคอนานๆเรามาทีก็มี
ครับอย่างศิลปะนี่มือนี่อย่างคุณจะเอาประเภทไหนลำได้ทั้งนั้น
เอาแบบอินเดีย
ม้าก็ได้
มาได้เลยครับมาได้เลยครับ
ม้าแก้ว
มาแก้วแตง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 บัดนี้ฟ้าสีเทาม้วนเดียวจบนั่นน่ะนี่มาควบนี่มาควบ
ก็ประเภทของ อ้าว
นี่มาควบไม่ใช่มาแก้วแล้ว
ม้าแก้วม้าควบ
อ๋อได้เลยครับอย่างช้าง
ครับ ช้างก็เสียบงา
เกรงเกรงเข้าป่าหาผลหมากรากไม้
ครับ
นี่เรียกว่าช้าง
ครับ
อย่างไงนั่นแหละครับ
กวาง
กวางทอง
กวางก็2 นิ้ว
อ๋อนางพญากวางทองผ่องโสภา ออกจากป่าหาช้าง ไม่เป็นห่วงบุตรสุดสวัสดแทบขาดใจ ยายมณีแม่งไป ไม่เห็น อะไรฮะ
คุณร้องให้ดีๆหน่อยสิครับ
ทำไมครับ
ยายนี่แม่ไม่ใช่ยายนี่แม่ แม่คุณนะสิ
เมื่อกี้ผมร้องเน้นไปแล้วฮะ
ไม่ต้องเน้นมาก
ยายนี่แม่ไปไกลไม่เห็น มา อย่างนี้มองไกลๆสวยงามมากเรียกว่ากวางทอง
กวางทอง ยางเยี่ยมสวยบางคนไม่อย่างนั้น
ครับ ทำไมครับ
ออกมาถึงเซเลย
ไอ้อย่างนี้เรียกอะไรฮะ
อย่างนี้ล่อกวางเข้าไป
คือเมาเหรอ
เมาแล้วคนละกวาง
อ๋อ นี่เลยกวางเหรอฮะ
มันกวางคนละอย่าง
แล้วอย่างชาละวันล่ะครับตะเข้
ตะเข้ก็ได้ไปอย่างนี้อย่างของแขก
มาของแขก
ของแขกศิลปะแขกก็อยู่มือกับคอ
มือกับคอ
สังเกตหนังแขกผู้พับมือต้องไปก่อน
ใช่นะครับ
อัตนาก็โหอัตริหิ
อัตระเห
อัจฉาอัสลามุอะลัยกุม
อาชา อัสสลามุอะลัยกุม
ฮัจกระ
อัสกระ
ฮัจกันนะกะ
อัจกระ
ฮัจกันนะกะ
อาเช็ด เนี่ยถ้าร้องแขกเอามือไปเช็ดหลังบ้านก็เลิกกันเถอะปะทอ
ฮะ แล้วมองง่ายนิดเดียวต้องคอสังเกตแขกนะ
อ๋อ สังเกตคอ
เฮ นี่เลกกันมีเกสเด ฮาริกชายุสลิง เฮ เตริกากันมีเกสเลง
แต่นะ
ฮาริกชายุสลิง
ตา ดาดาดา ดาดา ดาดาดา ดาดาดา ดาดา ดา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 คอร้ายแม่นึกแล้วก็มึงสปริงเหลือเกินน่ะสปริงเหลือเกิน
แขกนี่คอต้องใช้ได้ระดับใช้มากก็เมื่อยไม่ไหว
ครับ ครับ
อย่างนี้ของแขก
ครับเรียกว่าของแขก
ครับถ้าของฝรั่งก็ไม่มีอะไรมาก
โอ้โห
ของฝรั่งนี่ท่าเยอะ
ท่าบานตะไทยแล้วฝรั่งนี่ท่าโคตรท่าเลย
ครับ นักร้องสมัยเยอะจริงๆท่าเยอะ
โอ้ยมีท่าโอ้ร้องต้องมี
แหมเอียงมีแหมมัน
ไม่ได้เลยครับไมโครโฟนนี้ไม่ดีพังไปเลยเขาเรียกว่าท่ามาก
ฝรั่งท่ามากส่วนมากนักร้องเมืองไทยเรานี่เอาแบบอย่าง
ครับ
บางคนมีความรู้งูปลาเขาร้องฝรั่งเราร้องมาก
ลองบ้างเลย
จดภาษาไทยร้องทีบร้องอย่างบัสโนวาเบบี้
อ่ะ
ออกมาเห็นจะมันต้นสมันตะไคร้ชนะกันมาเสกโดชนะสกโดชมันกระโดจะไม่สนโดบาซีโนวาใช้ได้แล้ว
อ๋อได้ยินว่าคำเดียวว่าบัสโนวาเหรอ
นี่
อ๋อเรียกว่าดำน้ำไป
นอกนั้น ก็ลุยถั่วไปไม่รู้อะไรเหมือนกัน
คือว่าอยากจะร้องแบบฝรั่งเขาเหมือนกันแล้วแบบของจีนล่ะครับ
ของคนจีนก็ต้องแสดงแบบวรรณคดีจีน
อ๋อวรรณคดีจีนนี่ก็ต้องเรื่องรามเกียรติ์
รามเกียรติ์เป็นวัน
เป็นฮะ
รามเกียรติ์ในวรรณคดีไทย
อ๋อวรรณคดีจีน
วรรณคดีจีนก็เรื่องสามกั๊กเป็นวรรณคดีซึ่งจะแสดงทำไม
สามกั๊ก สามกั๊กก็เมาตายหาแล้วเขาเรียกสามกง
พอครับสามก๊ก
สามก๊กนี่จะแสดงงิ้วเหรอ
สามก๊ก ครับ หัวเราะนี่พ่อแม่ตายได้สมบัติเหรอ ฮะ
ปากเสียแล้ว
ทำไม
แล้วนายรู้ไหมว่าเราหัวเราะเมื่อกี้หัวเราะทำไม
ผมก็ไม่ทราบว่าคุณหัวเราะทำไม
นายก็ไม่รู้
ครับ
แต่เราเองก็ยังไม่รู้เลย หัวเราะทำไม
โอ้โหแล้วทำไมวรรณคดีจีนเล่นได้
ปะโทผมพูดไม่คุยพระเอกงิ้วเก่าว่า
ใคร
เคยเล่นประชันเยาวราชเก็บเงินช่วยกาชาดสามคณะคณะผมได้ที่หนึ่งนะ
คณะคุณนะคณะแรก
คณะแรกนำเต็กตอยเฮียง
คณะที่สอง
เล่าใส่โป๊ะ
คณะที่สาม
เข้าเป๋เข้าโบ ว่าอยู่คณะสุดท้ายตอนนั้นเล่นคู่กับอมราอาบทเข้าพระเข้านาง
เดี๋ยว
โอ๊ตอะไรฮะ
เล่นคู่อมราอัศวนนท์ฮะ
คนละอำฮะ
อำไหนฮะ
นี่อำแซ่ทอ
โอ้โห
คนละอำฮะ นายจะเล่นอะไร
วรรณคดีจีน
วรรณคดีจีนต้องเรื่องสามก๊ก
สามก๊ก
เราในฐานะเป็นงิ้วสูงๆหน่อยเป็นงิ้วตัวผู้นายเป็นงิ้วตัวเมีย
ก็ดีฮะ
นายเป็นงิ้วตัวเมีย
บ้าตัวเนี่ย
ทำไมล่ะจ๊ะ
เขาจะออกลูกทางไหนอ่ะ
เราติ้งต่างนะ
ติ้งต่างนะ
แล้วตัวรู้เปล่าว่าตัวเนี่ยแก้วมายุ้ยใช่ไหม
ตัวนี้มา
แก้วงามโอ้ย ตัวก็งามที่สุดแล้วนะ แล้วมึงก็งามนะ ตัว ดูท่าเขาเลยดูท่าเขาเลยแหมสู้จริงนะ บ้าหรือแม่เตียวเซียน
ทำไม
เธอมาหยิกแหมตังโต๊ะแรงๆระวังตังโต๊ะถีบเอานะ มาหยิกซะดูสิหน้าเนื้อแตก
แหมนี่นายหยิกไม่หยิกปากนายหยิกแล้วนายดึงด้วยหอมลอง
หอมลองไอ้ตังงิ้วนะ
เป็นนางเอก
ว้า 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 ให้กินสามงามนะเดีไหม
ทำไม
ว่าทองนิ้วว่ามา ว่าสองนิ้วจะหยุดแล้วนะ
ฮะ
ว่าสองนิ้วหยุด
แล้วทำไม
ว่าออกมาว่าหกนิ้วแล้วพ่อยังไม่หยุดเลย
ไม่บอกว่าสองนิ้ว
สองนิ้วอยู่หอมลง แค่เฮ้ย แหม ปักทอกี้เรามาให้วากแล้วสองนิ้วเนี่ยทิ่มขึ้นไม่ใช่ทิ่มลงสองนิ้วแล้วทิ่มขึ้น
ไม่รู้นี่เห็นนายโด่งมาสองนิ้วก็หยกสี่
สองนิ้วจะทิ่มขึ้น
ทิ่มเครื่องใช่ทิ่มลง
ใช่ หอมลง ว้าว มึงตีชิกหมายอะไรวะ ว้าตีลุงตุ้งแช่ ว้าว้าพ่ออีแช่ตีลุงตุ้ง
เอาว่าตะลุงตุ้ง
หอมลง ว้า เฮ้ยฮะนี่ มึงมาที่นี่อย่าแช่นาน แช่นานไม่เลยมึงก็แช่ไว้เสียแช่ไว้ทางอย่าแช่นาน
ติดต่อกันไป
ติดต่อเลยมึงแช่นานว่าจะยกมือค้างอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
ว่าก็แช่เลยอย่าแช่นาน ว้า โอ้ไก่เนี่ย ไก่ไม่เด้อคิวลิส
แหมเล่นเรื่องต่างโต๊ะแหมเล่นเฮอร์คิวลิส
แหมนิ้วโบราณ
ทำไม
เล่นต่างโต๊ะยิ้วสมัยใหม่เลยเล่นเฮอร์คิวลิสกันเลยแล้ว
ของฝรั่ง
เล่นไอ้นี่มันบันทึกรักพิงชวี
ไม่ต้อง
ฮะ
เอาต่างโต๊ะต่างโต๊ะ
ต่างโต๊ะ
ต่างโต๊ะ
ว่าไก่ไม่ได้มิสเตอร์ต่างโต๊ะ
เดี๋ยวนายภาษาจีนเขาไม่มีมิสเตอร์ละ
แล้วนายเห็นไหมฝรั่งมานั่งดูใส่แว่น ใส่แว่นเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า เราต้องรู้การเล่นต้องรอบคอบไม่ใช่ชี้ซัวเล่นส่งติงหน้าหมาเนี่ย ว่ากายเนี่ย กายไม่ได้ต่างเจ้า ก่อตะเปงต่างโต๊ะ หาโต๊ะมาตะ อ้วจึงเป็นต่างโต๊ะ กองจึงเป็นต่างโต๊ะ หาโต๊ะมาตะ อ้วจึงเป็นต่างโต๊ะ กองจึงเป็นต่างโต๊ะ หาโต๊ะมาตะ อ้วจึงเป็นต่างโต๊ะ
แม่
นายเห็นหน้าเราเป็นกี่โถงเหรอ
แม่นายพูดมาเลยไปไหนเลยต่างโต้โต้
เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเป็นยังไงต่างเจ้า
รู้แล้วรู้
ตอนนี้นี่จะต้องสปีกเป็นภาษาจริงกัง นายวางวอนี่
โอ้โหเหลือเกินแปลอะไรครับ
แปลได้
ว่าไง
ไหนวางวอยนี่คือวันหนึ่งฉันรักเธอ
โอ้นายอีหวังหัวนี่ แกยอกยอก
เลยลืมเลยสิหายเมื่อกี้นี่
ไหนวางหัวนี่
ไหนวางวอนี่ชีผู้เห่าเห่าผู้เห่าห้อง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 
นี่หมาแล้วนาย
เปล่าพอลีหมามา
มาแล้ว
จะต้องร้องเพลงสักหนึ่งเพลง เพลงที่จะร้องนี่ฟังแรกก็ต้องฟังฟังเมื่อไรก็ต้องฟังเพราะมานั่งฟังกันแล้ว นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วหัวแม่อุ้ยตายหาแล้วประสาทดีนะลองเร็วๆจำได้
ก็นายร้องอยู่4 นิ้วไม่ได้ไปไหนเลย
เพลงนี้เราท่อง4 เดือนแล้วกว่าที่ได้อะ
ไม่ได้
ตอนนี้เจอเสียงเอาดีกว่าหอมลง เป็นอะไรวะ แหมซอยเหลือเกินซอยเหลือเกินเพื่อเอาให้ฟังลูกเลยนี่นายซอยเข้าซอยออกมาเวียนหัวตายหาแล้ว ซอยทำลาย
ตองมังรวมมังช่างซอยมังฮะ
นี่ต้องมาเดินแบบสวยงามแบบนางเอก นางเอกต้องเดินสวยๆนี่นางเอกเป็นแม่สถานอีเวงนี่สู้
ทำไม
สู้เหลือเกิน ผู้หญิงลองเดินอย่างนี้ก็ไม่ไหวแล้ว มึงเดินอย่างนี้แย่แล้วสู้แล้วอย่างนี้มันต้องสู้แล้ว
ทำไม
แหมเดินมานี่ก็ยุ่งแล้ว
คงเข้าใจ
เขาก็เดินสวยงามเดินแบบ
คงเข้าใจหรือเปล่า
แบบนี้นะไม่ไหวนะ
คงรู้หรือเปล่าทำไมเดินแบบนี้
ก็ทำไมเดินแบบนี้ฮะ
กองจะมาหาตังโตนี่ข้าขี่ม้าข้ามเขามาตั้ง8-9 ลูก
ครับ
ลงจากหลังมาหุบขาไม่ลงเว้ย
นี่ขี่ม้ามาแล้ว แล้วถ้าวันไหนวันดีคืนดีมึงนึกคึ้มขี่ช้างมึงไม่เดินแบบนี้หรอนี่ฮะ ปะทอ เดินแบบสวยงามอ่ะสวยงาม เดินแบบสวยงาม นี่อายก็ขึ้นเครื่องบินกลับไปได้นะพรุ่งนี้ทหารเข้าพักแล้ว
ทำไม
มึงอายกลับไปเลยไม่ต้องมาเล่นบนเวทีต้องหน้าด้านและอย่าอาย
โอ้ตายของอะไรพ่อแม่ไม่สั่งสอนของอะไรไม่มีสัมมาคารวะอุจจาระปัสสาวะ
คืออ้าวไอ้ปากจัดมันก็ทำอะไรอ่ะ
เล่งนี้เป็นหรือเปล่า
ไปฮะ
นิ้วตัวผู้ออกมาว้าตัวเมียออกมาอายไม่ใช่อาย
เมื่อกี้อายเหรอ
อาย
คิดว่าแกอายเหรอ
อายอาย
อายอ่ะ
อาย ว่ากายเนี่ย กายแม่งแสงเดืองแมงวง ว่า
อย่าเลยนิ้วนางงามอย่าเป็นเลยแสงเดือนอย่างเราต้องเป็นไส้เดือน
ก็รีบไปอย่างไร
ปะทอเตียวเสี่ยง
ว่ากายเนี่ย กายแม่งเตียวเสียง กิ่วไล่กิ่วไล่ กิ่วกิ่วกาบแกบ กิ่วไล่กิ่วไล่ กิ่วกิ่วกาบกาบ
กิ่วไล่กิ่วไล่ กิ่วกิ่วกะงี้ขายเป็ด แหมแล้วว่าเรานิ้วหมามือนิ้วขายเป็ดกันหนักเลย เราอยู่แค่นี้เลย
ต่างต่อ
อ๋อ
ลือเสียว่าอายมา
อายอ้วนจะเสียบลื้อ นี่
ฮะเล่งยื้อเป็นหรือเปล่า
ก็เป็นนี่ฮะ
เสียเว้ยไม่ใช่เสียบ
อะไรเมื่อกี้คุณถามอะไร
เสียไหม
เสีย แปลว่าอะไร
รักหรือไม่รัก
เสียเหรอ อย่างแกไม่น่าเสียแล้วน่าเสียบให้ตายห่าเลย
เสียเสีย
เสียก็เสีย
เสียไม้
ว่าเสียอื้อ
เสียต้อง ตอบปัญหาได้
ลือว่ามาเลยปัญหา
ชายอะไรจะเป็นเนื้อคู่เราต้องทดลองสติปัญญาถ้าสติปัญญาลีแล้วก็ต้องเป็นเนื้อคู่ของเราแน่ทีเดียวเชียว
ที่บางพูดมานี่เราไม่ได้ยิงเลย
นี่อุตส่าห์เอามือป้องนะ ต่างก็
อ๋อ
สองนิ้วบอกสองนิ้วเป็นกี่นิ้ว
โอ้โหปัญหาลือยากเหลือเกิน ว้า สองนิ้วบวกสองนิ้วเป็นสี่นิ้วคืนนี้มึงเสกกูแน่ๆ
ไม่ไล่ไอ้นี่สงสัยจะสำเร็จธรรมศาสตร์มา
แหมนิ้วธรรมศักดิ์เหรอ
มันตอบเก่ง สี่นิ้วบอกสี่นิ้วเป็นกี่นิ้ว
โอ้โหข้อนี้ยากกว่าข้อหนึ่งนะ หมา สี่นิ้วบวกสี่นิ้วเป็นแปดนิ้วมีทางลอกแน่คืนนี้
สงสัยจะต้องเสกมังแน่เห็นมังถามหาบายบายมาหลายคืนแล้ว มารายการเราต้องเอายักจาก แปดนิ้วบอกแปดนิ้วเป็นกี่นิ้ว
แปดนิ้วบวกแปดนิ้วเป็น46นิ้ว มึงต้องเสกแน่ๆไอ้
ไม่ตายสเล็กแม่ช่วยลูกด้วยนะก็จะต้องเสกไอ้โต๊ะแน่ๆ
มึงไม่ต้องเรียกเสด็จแม่เอาเสด็จพ่อมาด้วยก็ได้มีต้องเสด็จแม่
ต่างก็ ข้อสุดท้าย ถ้าตอบได้เตียวเสี่ยงจะยอมเป็นเมีย
งูว่ามาเตียวเสี่ยง
44,400,000 นิ้ว 8,900 นิ้ว42 นิ้ว 78 นิ้วหมาข้าไปแดง 3,450 นิ้วเป็นไทยกออีก 44,500 นิ้ว 77,812 นิ้ว 14 นิ้ว 78 นิ้ว 88,092 นิ้ว 72 นิ้ว 44,500 นิ้ว นิ้วหงิกนิ้วงอนิ้วเป็ดนิ้วไม้ 34,400,000 นิ้วกาวล่าง 488,075 นิ้ว 42 นิ้ว 45 นิ้วเป็นกี่นิ้ว อุ้ยตายมังนับใหญ่เลยโอ้ยตายแล้ว
ว้า
เท่าไหร่
กูไม่รู้
ฮะแหมแล้วมึงนับทำไมแล้วมึงนับทำไม
ก็มึงถามกูถามยังไงทำไมเนี่ย
เหรอ
ตอนนี้มาแล้วผมจะในฐานะที่ได้มีโอกาสมาข่มขวัญพี่น้องทหารหารเสือดำ
ครับ
ก็จะเสนอเพลงสากลสักเพลงครับในฐานะก็คน เพื่อนต่างประเทศมานั่งฟังด้วย
ใครเสนอเพลงสากล
ผมจะร้องสากลสักหนึ่งเพลง You speak English?
เพลงอะไร อ๋อโอเค
Yes sir.
ฮัลโหล กูเดเลย
กูเด็ก เอาละทำขายหน้าซะแล้วนะฮัลโหลฮัลโหล good morning good night no กูเด็กเด้
I sorry. Hello ladies and gentlemen. โอ้โหนั่งข้างหน้าเลยดูดิ
เอานะเราสำเร็จแปดไม่ต้องกลัวไม่ต้องพูดไปนะพูดไป
เอ้ยอยู่ กำเสีย
พี่น้องพูดไปแล้วนี่แสดงว่าเขาหัวเราะนี่เขารู้แล้วเมื่อกี้แกพูดไป
Hello ladies and gentlemen.
Yes sir.
Hey you, what is your name?
อันแหนมหมดฮะ
<laughs> ถามชื่ออะไรฮะ
เมื่อกี้เนี่ยว่าได้อยู่ไหน
ฮะ ฮะ
คิดว่านายจะกินแหนม
What is your name?
My name เทพเทียนชัย
What do you song?
ซ่องพวกนี้เปิด
ไอ้เว้ยนี่มันสมองในบรรจุอยู่แต่เรื่องอย่างนี้อะโถ่
ทำไมอะฮะ
What do you song
แปลว่าอะไร
จะร้องเพลงอะไร
ก็ไม่รู้เสือกถามซ่องซ่องซ่องใจกำลังช่องออกซีเสือก
ก็เสือกมาถามแหมมานี่มันท่องจริง
What do you song?
What do you song?
ได้รอบเลย
อ๋อ Dart of Love
ไอ้เด็กทอมเจอ
อ๋อทอมโจรน้องทอมโจรมหาโจรอยู่
Come on, come on. เดี๋ยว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 นะหยุดเดี๋ยวอะ นายดูท่าเราเหมือนทำโจรไหม
แหมหน่อย
ป่าต้อง
ไม่ได้นี่ไม่เหมือนต้องจับไมโครโฟน
อะไรอย่างเงี้ย
ยกขาข้าง
อย่างงี้
เหมือนเลย
ทำโจร
หมาเยี่ยว
ก็มาถุยแต่เรา
ท่าเยอะเหลือเกิน
อีรูปหล่อ Come on, come on, baby. Come on, come on, baby. Come on, come on. น้ำมา น้ำตาไทยไหลอุบลหนองคายท่วมชิบหายไว
ทำไม
ไม่ไหวแล้วอาจารย์ เมื่อคืนก็เล่นให้ดูรอบแล้วนะ โดนฟางวิกอีกแล้ว
ไม่มีใครคว้าง
ลงกระบาลเมื่อกี้เนี่ยให้มัน ก็นาย
นี่นายทอมโจนมี Dart of Love เหรอแล้วมีน้ำตาไทยไหลเหรอ
นายเอาของใคร
ของทอมโจน
เราคิดว่าของไอ้กอ ก็ของไอ้ทอมร้องได้มาอะไรล่ะ
ไม่รู้เรื่อง
ฟังเพลง
พักสัก
เฮ้ยร้องสักเพลงดิ
ร้องเพลงฮะ
เกิดได้รางวัลมัน
ร้องเพลงอะไร
เอาเพลงไทยเอาเพลงไทย ร้องไปดิเผื่อพุก นะเอามาให้รางวัลเห็นไหมเจ๊อ้าว หน่อยแน่คิดว่าจะมาให้รางวัลจะบีดอีกนะจะเอาไมโครโฟนไปอีก ฮะจะให้เราตะโกนเล่นกันแล้วรับฟังครับเพลงที่ผมได้อัดเป็นเสียงไปคือนางใจ ซึ่งผมหัวเราะนี่ แม่ หัวเราะอะไรยากเสียแล้ว
ไม่ใช่
ทำไม
คุณบอกใครบันทึกแผ่นเสียง
ก็ผมอะ
เพลงอะไร
นางใจ
นางใจนะของสุเทพเขา
อยากจะหัวเราะให้ตอหักทิ่มหลักแจว
ทำไม
แหมไม่รู้เลยที่อายท่านมั่งท่านรู้ดีว่าใครอัดนางใจใครอัด
สุเทพ
คือโลไปพูดในส้วมไป
ทำไม
แหมนางใจสุเทพ
ทำไม
ไหนว่าใคร
สุเทพ
สุเทพไหน
สุเทพวงศ์คำแหง
ก็ใช่เลย ไม่ได้เถียงอะไรวันนั้นสุเทพคอเจ็บร้องไม่ได้เราต้องเลยอัดแทนรับฟังครับถ้าหากผมร้องดีกว่าสุเทพต้องกราบขออภัยด้วย ตัวนี้เสียงพุกอาจจะดี ขออภัย เธอเคยเดินโชว์กับนิโกรมาก่อน คนทั่วทั้งอุดร เขาก็รู้ทั่วไป ฉันพบเธอทั้งเมืองเหนือและเมืองใต้พม่าจีนฝรั่งไทย เป็นแฟนเธอแทบทุกคน เธอจึงสารสมเพราะอมแต่โลกกำชีวิตชุมโชคเล่ไปทุกแห่งหน สร้างแผลเป็นเกลื่อนไปทั่วทั้งสกล สุดโทมไม่น่ายน ต้องตรมทุกเป็นอาจิน จงเพ่งดู ในห้องนอนฉัน จะเห็นในนั้น จะเตรียมไว้ให้โฉมชิน จำพวกยาดีฉันมีให้ฉีดมีให้ดื่มกิน เช่นออริโอไมซิน ฉันซื้อไว้ให้มากมาย มาเป็นนางงอมของฉันดีกว่า อันโรคร้ายนานา รักษามันเสียให้หาย ฉันรักเธอแน่นอนไม่มีวันไหน แม้เธอจะผ่านชายหมื่นชายฉันยังรักเธอโซโล่โซโล่โซโล่ให้เยอะ น้ำมา น้ำตา เดี๋ยวก็ท่วมชิบหายแล้วก็พูดมา จงเพ่งดู ในห้องนอนฉัน จะเห็นในนั้น จะ เตรียมไว้ให้โฉมชิน จำพวกยาดีฉันมีให้ฉีดมีให้ดื่มกิน เช่นออริโอไมซิน ฉันซื้อไว้ให้มากมาย มาเป็นนางงอมของฉันดีกว่า อันโรคร้ายนานา รักษามันเสียให้หาย ฉันรักเธอแน่นอนไม่มีวันไหน แม้เธอจะผ่านชายหมื่นชายฉันยังรักเธอ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
คุณต้องการจะไปพรุ่งนี้
ครับ
ให้พอดีเลย
ไม่รู้ใจนะครับให้500 เหรียญ
500 ดอล
500 ดอลครับ
นี่ เงินนี้ท่านได้แต่ใดมา
อะไรฮะ
เอาเราต้องว่าเป็นกลอน
อ๋ออะไรกลอนเหรอฮะได้
เงินนี้ท่านได้แต่ใดมา
ท่านนายทหารเมตตาท่านมอบให้
ทำความชอบสิ่งใดหวาวานบอก
เราไปพูดปิ้นปอกหลอกมาเขามาเนี่ยนะ
ไม่ได้เอาไหนเลยไหนมีหลอกเข้ามา
ไม่เป็นไรหลวมตัวมาหนึ่งแล้วเดี๋ยวต้องมีหลวมมาอีก ถ้าไม่มีเงินก็ตัวใครตัวมันกันแล้ว
นั่นเป็นการแสดง ตอนหนึ่งในอดีตของทีมสี่สี